สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิง Moreeyah Rakphakawong ชื่อเล่นชื่อโมย่าค่ะ วันนี้หนูมีแขกรับเชิญพิเศษจากกรุงเทพนานๆทีเขาจะมา นั่นคือจึง
เลยนะครับผมเด็กชายภาคินเกียรติดำรงวงศ์นะครับ ชื่อเล่นชื่อว่าโตโต้
วันนี้เขาจะมาเป็นผู้ช่วยในการอ่านหนังสือของหนู เพราะว่าปกติที่หนูอ่านใช่ไหม มันจะแบบพากย์เสียงตัวละคร4ตัว3ตัวอย่างเงี้ย <laughs> หนูพากย์ไม่ไหวเสร็จแล้วไหนๆเขาก็มา เพราะฉะนั้นช่วยฉันพากย์ที แล้วก็วันนี้ก็จะอ่านข้ามหลายๆเรื่องหน่อย เพราะว่า อะไรนะหรอ เลือกเรื่องยากมาก ตอนแรกตื่นเต้นนึกว่าจะมี3คน พี่ชายของเขาอีกคนนึง แล้วเขาบอกไม่ ทีนี้ก็เลยเลือกเรื่องอีกยาวเลยค่ะ ตอนแรก เล่มสีเขียว ช่วยถือที ต่อมา นี้ โอเค ไม่เอา อันนี้ไม่เอา มันไม่มีเรื่องที่ถูกใจ ตากล้องช่วยเลือก เล่มแรก ก็ง่ายดีนะ เล่มแรก วันนี้จะมาอ่านเรื่องอะไร อ่านหน่อย
เรื่องคนโลภกับคนขี้อิจฉา
เริ่มเลยนะ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อคนโลภกับคนขี้อิจฉามาเจอกัน นานมาแล้วมีชายหญิงสองคนเป็นเพื่อนกัน คนหนึ่งมีความโลภเป็นนิสัย ชื่อว่าพี่สาร อีกคนหนึ่งมีความอิจฉาเป็นนิสัย ชื่อว่าทวิน พี่สารกับทวินนั้นคบหาเป็นเพื่อนกันมานานแล้ว แต่จัดอยู่ในประเภทเพื่อนกินนะ เอ๊ะ ไม่ใช่ ใช่เพื่อนกินมากกว่าเพื่อนตาย เพราะว่าสองคนนี้เขาไม่มีความจริงใจอะไรต่อกันเลย แต่ที่ยังคบได้เพราะว่าไม่มีคนมาคบค้าสมาคมด้วย อยู่มาวันหนึ่ง พี่สารได้ข่าวว่าตรงศาลพระภูมิท้ายหมู่บ้านมีเทวดาองค์หนึ่งมาสิงสถิตให้ความช่วยเหลือแก่ชาวบ้านที่เดือดร้อน ความโลภอันเป็นนิสัยพื้นเพของพี่สารนั้นได้บงการแล้วล่ะให้เขารีบเดินไปตรงท้ายหมู่บ้าน เพื่อขอพรจากเทวดาให้ตนเองมีเงินทองมากมาย เมื่อไปถึงศาลพระภูมิท้ายหมู่บ้าน พี่สารก็ก้มกราบไหว้ศาลพระภูมิเป็นการใหญ่ พร้อมกับอ้อนวอนให้เทวดาซึ่งสิงสถิตอยู่ในนั้นรับฟังคำขอร้องของเขาด้วย เทวดานั้นเมื่อเห็นพี่สารก็รู้ด้วยญาณวิเศษทันทีว่า มนุษย์ผู้นี้เป็นคนโลภไร้คุณธรรม และไม่สมควรได้รับการช่วยเหลือจากตนเองแต่อย่างใด แต่พอเห็นว่าไหนๆพี่สารก็มาเฝ้าอ้อนวอนอยู่นั่นละ เทวดาจึงปรากฏกายเพื่อพูดคุยด้วยกันแล้วกัน
ว่าอย่างไรเจ้า
เทวดากล่าวทักทายพิสาร พิสารเห็นเทวดาปรากฏกายออกมา ก็ดีใจมาก รีบละล่ำละลักพูดกับเทวดาว่า
ท่านเทวดาผู้ยิ่งใหญ่ ข้าได้ทราบข่าวมาว่าท่านเป็นเทวดาที่มีเมตตานัก ท่านให้ความช่วยเหลือชาวบ้านพ้นความเดือดร้อนมากมายแล้ว ดังนั้นข้าจึงอยากขอความช่วยเหลือจากท่านบ้าง ที่ข้าได้ช่วยเหลือคนนั้นเห็นจะไม่ผิด แต่ข้ามิได้ช่วยเหลือทุกคนที่มาขอร้องดอกนะเจ้า ข้าช่วยให้คนที่ยากจนมีเงินทองพ้นจากความเดือดร้อน หากเขาขยันขันแข็งทำมาหากินมากพอ เราให้พรแก่มานพหนุ่มที่ไปสอบเข้ารับราชการให้สอบผ่านได้ หากเขาพากเพียรใฝ่รู้เป็นนิสัย ข้าช่วยหญิงที่บุตรยากตั้งครรภ์ได้ง่ายขึ้น แต่นางต้องเป็นผู้ทำกรรมดีมาก่อนเป็นเวลานานแล้ว ข้าช่วยทุกคนที่เป็นคนดีมีคุณธรรม มักทำคุณประโยชน์แก่ผู้อื่นเพราะบุคคลเหล่านี้ คือผู้ที่ข้ามั่นใจว่าเมื่อให้พรแก่พวกเขาไปแล้ว พรของข้าจะไม่มีวันสูญเปล่า และก่อให้เกิดประโยชน์สุขเผื่อแผ่ไปถึงคนอื่นด้วย
เทวดากล่าวให้พิสารได้รู้ตัวเป็นในๆ แต่พิสารไม่รู้จักคำว่าคุณธรรมเลย เขาเป็นคนเขลาและมีจิตใจที่คิดอยากได้อยู่ตลอดเวลา ดังนั้นไม่ว่าเทวดาจะกล่าวอะไรไปก็ตามเขาก็คิดว่าเขานี่แหละคือผู้ที่สมควรเป็นคนที่เทวดาสมควรมอบสิ่งของเหล่านั้นให้ เพราะเขาอยากได้สิ่งของเหล่านั้นมากเหลือเกิน
ข้าน่ะก็เป็นคนดีนะเทวดา ข้าก็ทำงานหนักเหมือนกัน แต่ทำเท่าไหร่ก็ไม่เห็นจะมีเงินมากเท่าคนอื่นสักที
พิสารว่า
นั่นเป็นเพราะเจ้ายังไม่พยายามพอ
เทวดาตอบ เพราะอย่างรู้ด้วยญาณวิเศษอีกเช่นกันว่าพิสารไม่ใช่คนที่ตั้งใจทำงานมากนัก
แต่ข้าก็อยากได้เงินทองมากกว่านี้ ได้โปรดเถิดท่านเทวดา ข้าอยากได้เงินทองมากกว่าที่ข้ามีอยู่ในตอนนี้สักพันเท่า
พิสารยังคงอ้อนวอนขอเทวดาต่อไปโดยไม่ฟังอะไรทั้งนั้น เทวดาคิดว่าเป็นการยากแล้วล่ะที่จะสอนให้คนเขาสำนึกด้วยการพูดจาสั่งสอน ดังนั้นเทวดาจึงกล่าวแก่พิสารว่า
ก็ได้ ข้าจะให้พรตามที่เจ้าขอ แต่เชื่อเถอะว่าเจ้าจะไม่มีวันมีความสุขจากทรัพย์สมบัติมากมายที่เจ้าต้องการได้ดอก กลับไปที่บ้านของเจ้าเถิด ข้าได้เนรมิตเงินทองมากมายไว้ให้เจ้าที่นั่นเสียแล้ว
เมื่อกล่าวจบร่างของเทวดาก็หายลับไปในศาลพระภูมิทันที ส่วนพี่สารก็รีบวิ่งกลับบ้านไปเพื่อชมเงินทองมากมายเหล่านั้น เมื่อถึงบ้านพี่สารก็ต้องตกใจมากเลยล่ะ เพราะว่าทำไมถวิลมานั่งอยู่ในบ้านของเขาแล้วอ่ะ อีกทั้งยังโกยเงินทองมากมายที่อยู่ในกองบ้านของเขาขึ้นมา เพ่งพินิจด้วยดวงตาที่มีความหมาย
วางเงินนั่นลงเถอะเพื่อน เพราะทั้งหมดนี่เป็นของข้า
พี่สารติงถวิลพร้อมกับแย่งเอาเงินทองในมือของถวิลมาใส่กองอย่างเดิม เจ้าไปเอาเงินทองมากมายก่ายกองเช่นนี้มาจากไหนกันน่ะ จะว่าเป็นเงินที่ได้จากการทำงาน ก็ไม่เห็นจะใช่เลยนะ เพราะว่าพวกเราทำงานด้วยกันมาตลอดอ่ะ ข้ามีเท่าไหร่เจ้าก็ต้องมีเท่านี้ เท่านั้นที่ข้ามีสิถึงจะถูก ถวิลถามด้วยความสงสัย
เรื่องของข้าน่ะ
พี่สารปัดอย่างรำคาญ ว่ายังไงนะ เมื่อกี้เจ้าพูดอะไร เรื่องของเจ้าเหรอ พูดอย่างเงี้ย เจ้าไม่ได้หมายความว่าเจ้าไปขโมยเงินของคนอื่นมาหรอกนะ เพราะถ้าเป็นอย่างนั้นอ่ะ ข้าคงต้องไปแจ้งให้ท่านหัวหน้าหมู่บ้านรู้เสียแล้วล่ะ ถวิลกล่าวอย่างคนเจ้าเล่ห์
ข้าไม่ได้ขโมยใครมาทั้งนั้น นี่คือสิ่งที่ท่านเทวดาตรงศาลพระภูมิท้ายหมู่บ้านให้ข้ามา ข้าขอมาเอง
พี่สารรีบบอก งั้นนะไม่ขโมยก็ดีแล้วล่ะ จะได้ไม่ต้องเดือดร้อนทีหลังนะ ข้าบอกเจ้าไว้ก่อน เพราะข้าเห็นว่าเจ้าเป็นเพื่อน ถวิลว่าเสมือนหวังดี แต่ในใจนั้นกลับลุกโชนไปด้วยเปลวเพลิงแห่งความริษยา ดังนั้นถวิลจึงรีบบอกลาพี่สารกลับบ้าน โดยอ้างว่าปวดหัว อยากกลับไปนอนพักผ่อน แต่แท้จริงแล้ว กลับเดินมุ่งตรงไปยังศาลพระภูมิท้ายหมู่บ้านทันที ท่านเทวดา ถวิลยกมือไหว้อยู่หน้าศาลพระภูมิ ข้าเป็นเพื่อนกับพี่สารคนที่ท่านมอบเงินทองมากมายแก่เขานั่นแหละ ฝ่ายเทวดาเมื่อฟังคำถวิลอยู่ในศาลพระภูมิก็รู้สึกขบขันเหลือประมาณ
เออแน่ สวรรค์ช่างจับคนโลภกับคนขี้อิจฉามาเป็นเพื่อนกันได้ เป็นคู่ที่เหมาะสมกันดีแท้ เสมือนผีเน่าดงผุก็ไม่ปาน เห็นทีว่าเราต้องค้นให้บทเรียนสักอย่างกับเจ้าทั้งสองคนนี้เสียแล้ว
เมื่อคิดได้ดังนั้น เทวดาก็ส่งเสียงออกไปกล่าวแก่ถวิลว่า
เราคือเทวดา เราจะให้ในสิ่งที่เจ้าต้องการ จงขอเรามา
ท่านเทวดา ข้าเป็นเพื่อนกับถวิลมาช้านาน เมื่อเขาได้อะไร ข้าก็ยังสมควรได้สิ่งเดียวกันนั้นด้วย แต่ไม่ล่ะ เพราะข้ารู้อยู่แล้วว่าเขาต้องมาขอเรื่อยๆ เพราะฉะนั้นหากพี่สารขออะไรนะท่านเทวดา ข้าขอสิ่งนั้นมากกว่าอีกเท่าตัว ถวิลร้องขอ
ย่อมได้ ข้าจะให้ตามที่เจ้าขอ แต่ถ้าเกิดอะไรขึ้นกับพวกเจ้า นั่นก็เป็นความโลภและความขี้อิจฉาของพวกเจ้าเอง จำเอาไว้ให้ดี
เทวดากล่าวเตือน สิ่งที่ข้าอยากได้อะก็มีอยู่แค่เงินทองมากมายก่ายกองเท่านั้นนั่นแหละท่านเทวดาที่สำคัญนะเรื่องเนี้ยที่ข้าต้องมีมากกว่าพี่สารน่ะมันเป็นเรื่องที่สำคัญมากเลยล่ะถวิลพูดอย่างกระหยิ่มใจก่อนจะกราบลาเทวดาแล้วเดินกลับบ้านไปเทวดามองตามถวิลอย่าง สมเพชเวทนาเล็กน้อย วันรุ่งขึ้นพี่สารก็มา กล่าวขอทรัพย์สมบัติมากมายก่ายกองอีก
เจ้าถวิลคนถ่อย มันขี้อิจฉานัก เห็นว่าข้ามีแล้วอยากจะได้บ้าง ซ้ำยัง ขอมากกว่าข้าเสียอีก ดีละท่านเทวดา ครั้งนี้ข้าจะขอบ้านหลังใหญ่ๆ ให้ข้าสักหลังนะท่าน ได้สิ เทวดาว่า
เทวดาว่า บ้าน
บ้านหลังใหญ่รอเจ้าอยู่แล้ว
ไม่นานนักพี่สารก็วิ่งกระหืดกระหอบกลับมาหาเทวดาอีก
เจ้าถวิลมันได้บ้านหลังใหญ่กว่าข้าอีกแน่ ดีละ ครั้งนี้ข้าขอทาส บริวารมากมายมาไว้ใช้สอยนะท่านเทวดา ได้สิ ข้าทาสบริวารมากมายรอเจ้าอยู่แล้ว
สักพักพี่สารก็กลับมาหาเทวดาอีก
ขอที่ดินสุดลูกหูลูกตาให้ข้าด้วยเถิดท่านเทวดา ข้าจะเอาไว้เสริมบารมี
หลังจากนั้นพี่สารก็มาหาเทวดาเพื่อขอทรัพย์สมบัติมาอีกเรื่อยๆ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 อย่างไม่รู้จักพอ แต่ไม่ว่าพี่สารจะขออะไรถวิลผู้เป็นเพื่อนก็มักได้มากกว่าตัวเองเป็นสองเท่าทำให้พี่สารรู้สึกโมโหและหงุดหงิดใจเป็นอย่างมากวิธีเดียวที่จะช่วยดับ ความรู้สึกนี้คือการไปขอทรัพย์สมบัติเพิ่มจากเทวดาอีกดังนั้นพี่สารจึงไป หาเทวดายังศาลพระภูมิท้ายหมู่บ้านทันทีและเมื่อไปถึงก็พบว่าถวิลนั่งกราบไหว้เทวดาอยู่ที่แห่งนั้นแล้วจะมาขออะไรอีกล่ะ ถวิลร้องถามพี่สารด้วยรอยยิ้มที่ไร้ความเป็นใจที่สุด
แกอยากจะรู้ไปทำไมเล่า หรือจะได้ขอตามข้าด้วยงั้นหรือ
พี่สารโต้ตอบอย่างหัวเสีย อ๋อ ถวิลลากเสียงยาวข้าทำไมต้องรู้ล่ะว่าเพื่อนขออะไรอ่ะเพราะมันไม่จำเป็นไงล่ะ เพราะในเมื่อ เพื่อนขอสิ่งใดข้าก็ต้องได้มากกว่าเพื่อนเป็นสองเท่าเสมอนั่นแหละ
ตลอดมาเมื่อข้ามีอะไร เจ้าก็จะไปสรรหาสิ่งที่ดีกว่า และมีมากกว่าไว้ที่ตัวเองเสมอ เจ้ามันเป็นคนขี้อิจฉา เห็นคนอื่นมีแล้วทนไม่ได้ ต้องมีอย่างเขาด้วย
พี่สารต่อว่าเพื่อนอย่างรุนแรง อย่าว่าแต่คนนู้นคนนี้เลยพระเจ้าอ่ะมันก็เป็นคนโลภไม่รู้จักพอ เอาแต่อยากได้นู่นได้นี่อยู่นั่นแหละ ไม่มีวันสิ้นสุดหรอก ก็ใช่ ข้าเป็นคนขี้อิจฉา และข้าก็อิจฉาเจ้าด้วย ก็แล้วจะทำไม ในเมื่อข้าก็ต้องได้ทุกอย่างมากกว่าเจ้าเสมอไปนั่นแหละ <laughs> พิสารฟังถวิลหัวเราะเยาะตนเองและรู้สึกเดือดดาลเป็นอย่างมาก เขาโกรธจนเลือดขึ้นหน้า โดยไม่ทันได้คิดอะไรเสียก่อน พิสารก็ร้องขอเทวดาออกไปว่า
ท่านเทวดา ข้าขอให้ดวงตาของข้าเหลืออยู่เพียงข้างเดียวเท่านั้น
เทวดาให้พรนั้นตามความปรารถนาทันที ดังนั้นพี่สารคนละโลภมากจึงเสียดวงตาของเขาไปข้างหนึ่ง ส่วนถวิลคนขี้อิจฉาก็เสียดวงตาไปทั้งสองข้าง เนื่องจากพรที่ตนเองขอไป ว่าเมื่อพี่สารได้อะไร ตนเองก็ต้องได้มากกว่าพี่สารเป็น2เท่า
ข้าบอกเจ้าแล้ว การได้อะไรมาโดยมิชอบนั้น มักจะนำความเดือดร้อนมาสู่ตนเองเสมอ
เทวดากล่าวพร้อมกับหายตัวขึ้นไปบนสวรรค์โดยไม่กลับมายังโลกมนุษย์อีกเลย ส่วนพี่สารและถวิลนั้นก็ได้ใช้สมบัติทั้งหมดที่ได้จากเทวดามารักษาดวงตาที่มืดบอดและอำนวยความสะดวกให้แก่ชีวิตของที่ไร้ดวงตาของตนเองไปจนหมดสิ้น สุดท้ายพวกเขาก็ไร้เนื้อประดาตัวกลายเป็นคนพิการที่มีชีวิตยากลำบากไปจนสิ้นอายุขัยก็จบกันไปแล้วเหลือสรุปเนาะใช่สรุป เริ่มเลยนะ เธอทั้งหลาย เห็นจะไม่ผิดหรอกที่จะบอกว่าความโลภกับความอิจฉานั้นเป็นเพื่อนที่รักกันมากทีเดียว เพราะเมื่อมีความโลภและความริษยามาเกี่ยวข้องใกล้ชิดกันแล้ว ต่างก็รังจะชักนำไปสู่ความหายนะอย่างสนุกสนาน ความโลภไม่เกี่ยงงอนความอิจฉา และความอิจฉาก็จะไม่มีวันปฏิเสธความโลภทั้งสองเป็นหายนะแห่งชีวิตมนุษย์ที่คอยเกื้อหนุนกันมาอยู่เสมอ
ความรู้จักพอนั้นสำคัญมากทีเดียวเธอเอ๋ย เพราะความพอใจจะเป็นเสมือนเกราะแก้วคุ้มครองเธอให้พ้นจากภัยแห่งความโลภและความอิจฉา หากเธอมุ่งมั่นที่จะทำอะไรสักอย่าง และเธอพยายามจนถึงที่สุดแล้ว ไม่ว่าผลจะออกมาเช่นไร เธอก็ควรพอใจในผลงานที่ได้ออกมา และครั้งต่อไป เธออาจจะพยายามขึ้น แต่ไม่ต้องพยายามจนทำลายความรู้สึกพอในตัวเอง แล้วเปิดโอกาสให้ความโลภรวมทั้งความอิจฉาเข้ามายึดครองหัวใจที่บริสุทธิ์ของเธอได้
หากเธอมีไม่มากเท่าคนอื่น แต่เธอรู้สึกว่าชีวิตของตนเองนั้นมีความสุขที่สุดแล้ว เธออยากมีอีกไปทำไมเล่า ในเมื่อเธอมีมากเท่าคนอื่น แต่ต้องสูญเสียความสุขทั้งชีวิตไป เธอจะยอมแลกกับมันจริงๆหรอ ก็จบกันไปแล้วนะคะกับเรื่องอีหยังจำบ่ได้
ความโลภกับความอิจฉา
ถูก
เฮ้ย จำได้ด้วย
เก่ง โอเค มันก็อาจจะมีเสียงมากมาย เนื่องจาก
สุนัข
<laughs> สุนัข แล้วก็ มาถ่ายกันตรง ห้องรับแขก เพราะฉะนั้น ห้องรับแขก
และมีคน
ห้องรับแขก ห้องรับแขก ห้องรับแขก
เดินผ่านหน้าบ้านหมาด้วย
<laughs> โอเค ขอจบกันไปเท่านี้ล่ะค่ะ ขอบคุณค่ะ